ขณะนี้คุณกำลังฟังเมาเกินร้อยที่ FM 97 Quality News Station ผลิตรายการโดย บริษัท KB Can Do จำกัด สนใจลงโฆษณาติดต่อ 086 368 0594 เมาเกินร้อยที่ FM 97 Quality News Station เมาทุกข่าว เล่าทุกเรื่อง เปิดประเด็นร้อน ขย้ำประเด็นดัง โดยเคนโดดีเจเทวดาผู้นี้นี่เอง
ร่วมเมาส์เกินร้อย โดย ยูราความลับของความสวย ตักมั่นใจ ตักใช้เอง
มาแล้วนะครับสำหรับเมาเกินร้อยประจำบ่ายวันนี้นะฮะบ่ายวันพุธที่ 22 สิงหาคม 2555 พอดี เป๊ะเลยนะฮะแดดเปรี้ยง เป็นวันที่ร้อนแหกแหลกกระจุยตับแตกมากๆนะฮะอ้าวมาพบกับข่าวร้อนกับบรรยากาศแบบร้อนร้อนฮ้อนฮ้อน จักรแลเปียกหมดแล้ว 026918438 ถึง 9 นะฮะมีคนบอกว่าได้ยินเสียงของเคนโดแล้วก็รู้สึกอารมณ์ดีทำไมล่ะครับเสียงผมมันแปลกแหวกแหกแตกตลาดอะไรขนาดนั้น ก็เป็นเสียงคนปกติทั่วไปมีข่าวคราวที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะฮะร่วมตั้งวงเมาส์กับผมได้เลยตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปทางหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าจะทางแฟนเพจทาง Facebook นะฮะโซเชียลเน็ตเวิร์กออนไลน์อยู่แล้วครับเข้ามาแชทกันได้สดๆเลยนะฮะที่ www.facebook.com แล้วก็ /dj เทวดาเคนโดนั่นเองนะฮะก็มาเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มของเรานะฮะกลุ่มเมาส์เกินร้อยเกินร้อยทำอะไรมันต้องกายร้อยครับถ้าไม่กายร้อยอย่าทำเลยทำต้องทำแบบว่าให้มันเต็มหรือว่าเกินทำมันครึ่งครึ่งกลางกลางครึ่งครึ่งกลางกลางอุ้ยไม่สนุกฮะทำให้มันเต็มร้อยหรือว่าล้นออกมามวนกรุ๊ปครับ อะไรคือมวนกรุ๊ปอะเดอมวนกรุ๊ปก็คือ very funny เป็นแบบขั้นสูงสุดของคำว่ามวนคือถ้ามวนเฉยๆก็แค่สนุกนะฮะแต่ถ้ามวนกรุ๊ปคือ it's very funny <laughs> เมื่อวานนี้นะฮะทิ้งข่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการ ฆ่านี่นะฮะตามรอยข่าวปมพลิกนะฮะผบ.ชพ.3 ฟันธงฆ่าลูกชาดาขับรถปาดหน้าพบดวลปืนสนั่นเลยนะฮะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ฟันธงครับปมสังหารลูกชายสสชาดาซึ่งปาดหน้ากันเนี่ยเผยดวลปืนสนั่นก่อนตายได้จัดส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เร่งล่าตัวด้านชาดายันไม่ขับรถสวนใครก่อนเกิดเหตุชี้หากเป็นนักเลงท้องถิ่นจับกลุ่มง่ายขึ้นแน่นอนนะฮะล่าสุดครับตำรวจให้น้ำหนักการสังหารน่าจะเป็นเหตุซึ่ง หน้าการขับรถปาดหน้านี่นะฮะก็เป็นเหตุมาจากการขับรถปาดหน้ากันไปมาของรถคนร้ายแล้วก็รถลูกชายของนายชาดาส่วนประเด็นที่ว่ามุ่งเป้าที่ตัวสสนั้นยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้เพราะเนื่องจากหากคนร้ายจะตั้งใจก่อเหตุทำร้ายสสชาดาจริงน่าจะมีการสะกดรอยตามหรือว่าเฝ้ารอแต่ที่ดูจากกล้องวงจรปิดเห็นเพียงรถ2คันคือของสสชาดาแล้วก็รถของเพื่อนเท่านั้นเอง แม่เรื่องของการขับรถปาดหน้ากันเนี่ยมันทำให้ถึงกับต้องฆ่ากันเลยเหรอเนี่ยโอ้ งั้นอย่างนี้ปั่นจักรยานดีกว่า โอ้ยิ่งในกรุงเทพมหานครรถมันยิ่งเยอะแล้วก็มันคนมันรีบกันทุกคนรีบหมดอะยิ่งช่วงเวลาเช้าๆเนี่ย morning drive <laughs> ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ได้หรอกบอกว่านี่ช่วงตอนเช้าๆนี่นะครับมันเป็นช่วงที่คนต่างคนต่างรีบมีการขับรถปาดหน้ากันตลอดแล้วก็ช่วงเย็นอีกทีนึงก็เนี่ยช่วง3 โมงกว่าเลิกเรียนไปจนถึง 5-6 โมงจนทุ่มหนึ่งเนี่ยรถก็ติดมาก ขับรถปาดหน้า ถึงกับต้องยิงหัวกระบาลกันเลยเหรอเนี่ย คุณเคยประสบปัญหาความไม่สุภาพหรือว่าพบเหตุการณ์อะไรในการจราจร ในช่วงที่ขับรถในเวลาเร่งด่วนโทรมาแชร์กันได้ว่านิสัยเสียของคนที่ขับรถเนี่ยมีอะไรบ้างหรือว่าคุณเคยทำนิสัยแย่ๆเสียๆเลวๆใส่การขับรถใส่คนอื่นเนี่ยในช่วงเร่งด่วนมาสารภาพกันหน่อยส่วนผมเลยฮะขับรถปาดหน้าไหมไม่หรอกเพราะว่าผมได้ขับรถแบบเต่า ผมเป็นคนกลัวความเร็วมาก <laughs> มีคนมาปาดหน้าคนอื่นกะจะ กลับไปปาดสวนนะฮะแต่ กลัว ไม่ไหว ขับไม่ทันเขา <laughs> ผมเป็นคนเหยียบ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเกิน120ก็ขมิบแทบโอ้ยขมิบแล้วขมิบอีกนะฮะก็เลยปลอดภัยจากเรื่องของการขับรถปาดหน้ากันคุณพรฮะ คุณพร ครับผมวรินทร์จ้าพรวันนี้ขอนอน
เมื่อวานตอนเย็นดูรายการช่อง11นะคะ
แล้วทำไมครับ
เห็นตัวเป็นๆนะคะ
วิพากษ์
เพลงทรงอะไรคะ
ใส่กางเกงทรงเป้ายานครับเพราะว่าผมเนี่ยต้องใส่แนวนี้เนื่องจากว่ามันเป็นจุดขายครับ จุดขายขี้หน้าครับ
หน้าตาแล้วก็โอเคนะคะคือใกล้ๆปกติจะแบบดูผ่านเมื่อวานก็เลยนั่ง
นั่งสำรวจสิวเลยเหรอฮะ
นั่งสำรวจว่าตาคิ้วถูกอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอเคให้คะแนนครับให้คะแนนเป็นดันดาราครับให้คะแนนหน้าตา10คะแนนให้เท่าไหร่
เอา8พอแล้วกันนะคะ
คะแนนรูปร่าง
รูปร่างเหรอคะ เอาแค่เสียงที่พอนะเพราะว่ามันตรงเกินไปอะค่ะ กรอบ
อะไรตรง
แต่ใส่เสื้อผ้าของโอเคแล้วนะคะ วางเอวไว้ค่ะ
คุณจะบอกว่าผมหุ่นเหมือนถังแก๊สเหรอครับ หรือกระสอบข้าวสาร หรือหุ่นเหมือนรถแก๊ส
ไม่ใช่ก็บอกว่ารูปร่างอย่างนี้ก็เลย
ฮะ
ไปดูไงคะว่ารูปร่างเป็นยังไงเพราะว่า5 ปีครึ่งใช่ไหมคะ
คุณวรินทร์เป็นคนที่สารแหนใช้ได้เลยเนาะ
อ๋อ
ไม่มี ลูกหรือว่าสามีต้องดูแลเหรอครับถึงมานั่งเฝ้าดูแบบอุ้ยเอวยังไงหน้าตายังไงคิ้วยังไงปากยังไง
ค่ะคือตลาดวายหมดแล้วค่ะ
อ๋อเป็นคนโสดเหรอฮะ
ตลาดวายค่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วคือไม่สามารถมีใครเอาแล้ว
ไม่ใช่ค่ะคือสงสัยคงจะไม่มีเนื้อคู่อะค่ะ
ก็ดูจากเสียงแล้วถ้าเกิดหาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วครับเสียงค่อนข้างจะมีอายุ
แล้วค่ะใช่ใช่
เท่าไหร่ฮะคุณวรินทร์
ไม่อายจังเลยเนี่ย
คนเราต้องมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นฮะผมบอกเสมอครับ
3 ปีก็50แล้วค่ะ
อะไรนะอีก3 ปีก็50
ใช่ค่ะ
งั้นไม่ต้องนึกถึงคู่ครับนึกถึงวันตายเลยดีกว่า <laughs> มรณาสติกันครับเรามายุบหนอพองหนอมรณาสติครับว่าเราจะทำอะไรในชีวิตที่เหลืออยู่
ค่ะ
<laughs>
จะบอกคุณโน่ว่าอ่านข่าวดีมากเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับวันนี้ช่วงนี้มีแต่คนโทรมาชมผมอย่าชมมากครับด่ามันมากด่ามันบ้างเพราะว่าเดี๋ยวผมเหลิงผมก็เป็นมนุษย์มนาทั่วไปเหมือนกัน
เรื่องก็เหมือนกล่องนี่คะนอกนั้นก็โอเคหมด
รูปร่างอ่ะมันปรงอยู่แล้วผมไม่ได้อยากจะเป็นนายบ่งนายแบบอะไรให้วิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยอ่านข่าวไม่ได้เรื่องเลยกรุณาอ่านให้มันแบบเป็นจริงเป็นจังบ้างชาวบ้านเขาฟังเขาจะได้มีสาระไม่ใช่
นี่เลยดีแล้วเพราะว่าเป็นทางการเยอะมากเลยค่ะบางรายการเลยค่ะ เคนโดก็แบบนี้ดีแล้วค่ะ
คุณชอบอะไรแบบนี้
บ้าบอๆบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
บ้าๆบอๆผมจะถือว่าเป็นคำชมนะครับ คุณวรินทร์ครับในประสบการณ์ที่คุณเคยขับรถบนถนนเนี่ยเคยทำอะไรแย่ๆใส่คนอื่นเขาบ้างไหมฮะ
5 ปีนี้ก็ยังไม่กล้าขับรถออกมาเลยนะคะให้น้องสาวขับค่ะ
ไม่มีปัญญาขับไม่เป็นหรือทำไมหรือว่ากลัวอะไร
ไม่กลัวกลัว
กลัว
กลัวค่ะ
แ
เดี๋ยวประมาณปลายปีนี้ก็จะลองดู
ล้วน้องสาวขับเนี่ยคุณเคยเจอชาวบ้านทำนิสัยแย่ๆขับรถแบบแย่ๆใส่คุณบ้างไหมฮะ
ค่ะคือประเภทแบบจะเปลี่ยนเลนนะไม่ให้สัญญาณไฟอย่างเงี้ยเราไม่ทันเลยค่ะ
อืม ก็
ลุกเข้ามาอย่างเงี้ย
รู้ไหมครับทำไมเขาไม่ให้สัญญาณไฟ เพราะว่าให้สัญญาณไฟอีกคันข้างหลังมันก็ไม่ยอมให้เข้าผมเป็นคนแทรกคนหนึ่งเลยที่ไม่เคยเปิดไฟเลี้ยวเลย นิสัยเลวมากผมเนี่ย
เขาจะได้รู้ไงคะว่า มาแล้วอะไร
บ้าถ้าเขารู้เราก็ไม่ได้แทรกเปิดปุ๊บเนี่ยอีข้างหลังมันไม่ยอมทันทีอ่ะ
มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะแล้ว
เกิดก็เกิดอ่ะฉันรีบอ่ะ
ขับรถจี้จี้มาอย่างเงี้ย
ไม่สนน่ะคือแบบผมจะแทรกเข้าไปถ้าผมไม่แทรกมันบังคับเลี้ยวซ้ายผมจะตรงอ่ะผมก็ต้องแทรกเข้าไปดิถ้าเปิดผมเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บอีข้างหลังไม่มีทางยอมเลยมันจี้เข้ามาเลย
มา
ไม่สนนะไม่สน ไม่สนนะฮะผมจะทำนิสัยแย่เพราะว่า
โดนใบสั่งบ้างนะคะ
เหรอ <laughs> โอเคโอเคแต่ทำนิสัยให้ดีขึ้นก็แล้วกัน
ค่ะเอาลืมบอกไปว่าดูคิ้วรู้สึกเป็น เหลี่ยมนะคะพอดีเลยไม่รู้ว่ากันหรือเปล่าจะถามเนี่ยค่ะ
คิ้วเป็นสามเหลี่ยมคุณเสนอคุณมาสังเกตอะไรผมฮะ
ไม่เป็นแบบนั้นเลยขนาดใส่แว่นนะคะก็ยัง
ผมเป็นคนคิ้วกระดกครับ
อ๋อนึกว่าแบบกันแล้วจะไม่เป็นแบบนั้นไงคะก็เลยจะถามดู
วายกันให้เป็นแบบนั้น แล้วจะกันทำไม
นึกว่าคนแต่งหน้าแต่งให้แบบเป็นสามเหลี่ยม
ไม่คือผมเป็นคนหน้าผากโหนก
อ๋อค่ะ
หน้าผากโหนกอะไรใหญ่ครับ
เออ
หน้าผากโหนกเนี่ยจะเป็นคนตัวใหญ่นะฮะลงหลุมครับ ไร้สาระจริงเขาจะฟังข่าวกัน 026918438 ถึง 9 นะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้ไป บรรยายที่ฉะเชิงเทรานะฮะในหัวข้อของความสุขกับการบริหารชีวิตโอ้สนุกมากครับพูดไป2ชั่วโมงเมื่อเช้าหมดแรงแล้วอะ <laughs> ขี้เกียจพูดแล้วนะฮะก็ไปเจอพี่ๆน้องๆที่ราชภัฏราชนครินทร์ถ้าจำไม่ผิดนะฮะอยู่ฉะเชิงเทราตรงข้ามกับวัดหลวงพ่อโสธรเลยก็ขอทักทายด้วยแถวนั้นก็รับได้นะฮะแล้วก็ดูข่าวภูมิภาคแห่งช่อง11ด้วยผมก็ไปให้เทคนิคการมีความสุขนะฮะก็หัวเราะก็กันสนุกสนานจริงๆเดี๋ยวจะบอกว่าความสุขนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็ทำไมคนเรานี่มันมีสารในสมองอยู่3อย่าง โดปามีนเซโรโทนินแล้วก็เอนโดรฟินนี่คือภาวะที่เราจะต้องเข้าสู่ความสุขนะฮะถ้าเกิดสารตัวนี้มันหยุดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้คุณบังคับอารมณ์ได้น้อยลงทำให้คุณหงุดหงิดมันต้องมีภาวะที่เคลื่อนชีวิตเข้าไปสู่ภาวะแห่งความสุขทำให้ตัวเองให้หัวเราะยิ้มคุณเคลื่อนชีวิตมาอยู่ที่เมาส์เกินร้อยถูกต้องแล้วเพราะคุณฟังผมชั่วโมงนึงเนี่ยสารในสมองคุณแตกงาบงาบเลย เอนโดฟินนี่หลั่งพวดพวดพวดเซโรโทนินนี่หลั่งปาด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 เลยนะฮะโดปามีนนี่ก็หลั่งพวดพวดพวดเลย โดอีหลังปาดปาดกับพวดพวดมันไม่น่าใช่สารในสมองนะมันน่าจะเป็นขี้นะ คุณหวานฮะ คุณหวานผมยังคุยเรื่องข่าวไม่เสร็จเลยอ่ะอีเรื่องยิงกันเนี่ยคุณหวานว่าไงฮะ
ก็ อะไรนะคะ
คุณหวานโทรมามีธุระอะไรครับ
อ๋อจะคุยเรื่อง รถบนถนน
ว่ามาฮะเคยไปปาดหน้าเขาหรือเขาปาดหน้าคุณยังไงฮะ
อ๋อไม่เคยปาดหน้าค่ะมารยาทดีโบกมือแบบว่าขอ
คุณโบกมือด้วยขับรถยนต์แต่เปิดกระจกแล้วโบกมือ
เปลี่ยนเลนเลยอะค่ะ ไม่ พี่สาวอะขับแล้วบอกจะเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวก็พอมั้งไม่ต้องเปิดไม่ต้องถึงกับต้องโบกมือหรอกมั้ง
เขาไม่ยอมให้เปลี่ยนเขาไม่ยอมให้ไปไงเพราะว่า นั่นแหละนิสัยคนไทยรีบกันทุกคนไงคะ
ใช่ผมเลยนิสัยเสียเรียกว่าไม่ใช่นิสัยเลยครับสันดอนเริ่มเสียแล้วด้วยไม่เคยเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลนเลยเพราะเปลี่ยนปุ๊บอีกข้างหลังไม่ยอม
ใช่ใช่เจออย่างนั้นแหละก็เลยบอกโบกไปทั้งตัวว่าจะเปิด ประตูแล้วบอกว่าให้ไปหน่อยเธออะไรประมาณเนี้ย
อ๋อคือเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ใช่
เข้าไม่ได้สักทีเปิดไฟเธอก็ไม่ให้ฉันเข้าเปิดประตูหาเลยคุณคะให้ฉันไปนะคะ
จะรีบ
สงสารฉันเถอะค่ะฉันเป็นผู้หญิงตัวน้อยๆเงี้ย
ใช่ใช่ประมาณ
อ๋อ
ไม่มีน้ำใจกันเลยอะค่ะ
อ๋อโอเคอยากจะวิงวอนสังคมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่
นิด
สังคมก็บอกว่าเป็นผู้หญิงอ่ะไปเป็นแม่บ้านเธอผู้หญิงขับรถก็เป็นอย่างนี้แหละงงงักทำให้รถติดนี่
ไม่จริง
นี่ ผู้หญิงโดนด่าเยอะนะครับขับรถเวลาที่ใครขับรถงี่เง่านะทุกคนจะโฟกัสไปเลยขับรถไปปุ๊บแล้วมองโอ้ยนึกละผู้หญิงขับจริงๆด้วยโคตรงี่เง่าเลย
ดูแล้วหน้าตาดี
เออ
ไทย
ให้อภัยได้จริงเหรอฮะผู้หญิงขับรถแบบงี่เง่าเหรอฮะ
ไม่งี่เง่านะคะแต่แบบว่าเหมือนกับ
แต่ผู้หญิงเนี่ยก็ต้องระวังนะฮะอย่างใส่ส้นสูงขับรถเนี่ยระวังแล้วก็ชอบวางส้นสูงไว้ตรงเบาะไอ้พื้นเนี่ยเวลาเบรกแล้วส้นสูงมันก็ไหลเข้าไปในคันเร่งบางทีติดปุ๊บโอ้โห เหยียบไม่ได้ไปติดในคันเร่งอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้รวมไปถึงเทคนิคการแต่งหน้าช่วงเวลารถติดเนี่ยกรุณาดูคันข้างหลังด้วยบางคนนะทาปากนะอู้อ้าปากใส่กระจกหลังเลยนะผมเห็นชัดเลยงอเงี้ยจนข้างหน้าไปละ เธอก็ยังทาปากอยู่ก็มี แล้วท่าทางทาปากนะตาเหลือกแบบงอ เงี้ย ฝากต่อบอกต่อด้วยนะลงหลุมไปก่อน โอเค ต่อนะฮะล่าสุดตำรวจยังให้น้ำหนักการสังหารน่าจะเป็นเรื่องของการขับรถปาดหน้ากันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้น้ำหนักปมสังหารนายฟารุตไทยเศรษฐ์ลูกชายของนายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยที่อำเภอปากช่องนครราชสีมาว่าน่าจะเกิดเหตุซึ่งหน้ามีการขับรถปาดหน้ากันไปมาแล้วก็มีการเปิดไฟไล่กันด้วยโดยปลอกกระสุนปืนที่พบในรถของลูกชายสสนั้นทราบว่าเป็นกระสุนจากปืนของคนในรถผู้ตายเองจำนวนหลายนัดซึ่งเป็นการยิงต่อสู้กันระหว่างรถคนร้ายกับรถลูกชายสส โดยคาดว่ารถคนร้ายยิงปืนมาเพียง 2-3 นัดเท่านั้นแต่กระสุน1นัดไปถูกจุดสำคัญของนายฟารุตจนเสียชีวิตดังกล่าว สำหรับแนวทางการสอบสวนคาดว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ปากช่องและอาจเกี่ยวโยงกับผู้พานักท่องเที่ยวไปส่องสัตว์บริเวณเขาใหญ่ด้วยเพราะดังกล่าวมีสปอตไลท์สำหรับส่องสัตว์ติดอยู่ซึ่งทางตำรวจได้จัดส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่เพื่อล่าตัวคนร้ายอย่างเร่งด่วนแล้วคาดว่าจะได้เบาะแสในเร็วนี้เมื่อวานนี้ข่าวนะฮะออกมาในลักษณะของ คุณพ่อไปเปลี่ยนรถแล้วลูกตายแทนพ่อนี่นะฮะซึ่งข่าวมันเปลี่ยนไปแล้วก็คือเป็นเรื่องของการเผชิญหน้ากันด้วยนะฮะเป็นการขับรถปาดหน้ากันเนี่ยคุณณภัทรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเคนโดค่ะสวัสดีท่านผู้ฟัง
คุณณภัทรเป็นคนที่ขับรถตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
ร้อยทุกท่านค่ะ ใช่ค่ะ
คุณณภัทรมีคนกระซิบผมว่าคุณณภัทรทำงานเกี่ยวกับรถใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนะคะเป็นคนที่ขับรถ เร็วด้วย
ขับรถตลอดด้วย
ใช่
เป็นคุณนายตีนผีใช่ไหมฮะ
เท้าถีบค่ะ
อ๋อโอเค
การขับรถเร็วไม่ได้หม มายความว่าต้องเป็นเกิดอุบัติเหตุนะคะคุณเจนโด
ฮะ
ขับรถเร็วถ้าเรามีมารยาทเรารู้จังหวะของการขับรถ
ฮะ
คือเรามีความสามารถในการที่จะบังคับรถได้ดี
ครับ
ก็โอเคในขณะเดียวกันคนที่ขับรถช้าแต่การตัดสินใจไม่ดีใช่ไหมคะก็เป็นสาเหตุของการที่อุบัติเหตุก็มากมายคุณเจนโดคะ
ฮะ แล้วคุณณภัทรเคยไปปาดหน้าใครหรือว่าใครปาดหน้าคุณณภัทรบ้างไหมฮะ
ค่ะพูดถึงการขับรถปาดหน้ากันเนี่ยนภัสเรียนเลยนะคะว่าเป็นทัศนคติที่เราทุกคนมองผิดรวมถึงคุณเคนโดด้วยและขอประทานโทษ
ไม่ต้องประทานโทษครับด่ามันไปเลยด่ามันไปเลย
ว่า no no คุณเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมคะแต่คุณไม่ต้องเบียดเข้าคุณต้องแตะเข้าจะเปิดไฟเลี้ยวรอจังหวะทุกคนให้ค่ะนภัสก็ทำแบบนั้นและได้ทุกครั้งและในขณะเดียวกัน
ก็ฉันไม่เคยได้อ่ะ
นภัสจะผ่อนคันเร่งก็จะให้เขาเข้าแต่ทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยจะไม่เปิดไฟเลี้ยวหรือเปิดปั๊บเข้าเลยซึ่งโดยคนไทยแล้วเนี่ยตามนิสัยเนี่ยจะไม่ชอบให้ใครมาเขาเรียกอะไรยามเหยียดใช่ไหมคะคือเราก็ซีดคุณอะไรคุณเปิดเข้าคุณเข้าเลยคือเขาเรียกว่าเราคนทั่วๆไปก็เรียกว่าสั่งสอน
ใช่
ถ้าใครมาทำแบบนั้นกับนภัสนภัสก็ไม่ยอมคือสั่งสอนให้
คุณณภัทรสั่งสอนยังไงคุณณภัทรสั่งสอนยังไง
คือสั่งสอนก็คือว่าอย่างนี้ไงคะว่าถ้าคุณหมายความว่าจังหวะคุณไม่ได้นะคะแล้วคุณพยายามจะเข้านภัสปิดทันทีคือเร่งคันเร่งปิดไม่ให้คุณเข้า
ก็นั่นแหละ
เข้าไม่ได้
นิสัยอย่างคุณณภัทรนั่นแหละ
มีน้ำใจนะแต่เรากำลังจะสอนว่า
นี่ฉันจำได้แล้วอีรถคันนี้แหละ อีรถคันนี้แหละไม่ให้ฉันเข้าฉันก็เบียดเข้าวันนั้นน่ะรถคุณณภัทรเนี่ยใช่ไหม
แต่ถ้ารถคันไหนเปิดไฟเลี้ยวแล้วรอจังหวะไม่เข้านภัสผ่อนเท้าทันทีเขาจะเข้าได้
ก็มีแต่คุณณภัทรคนเดียวนั่นแหละที่ทำอ่ะถ้าผมเปิดปุ๊บผมไม่เห็นเคยเจอเลยเปิดปุ๊บโดนเสียบตลอดอ่ะ
ไม่นะคะคุณวันนี้
โมโห
เลิกตามใจแล้วคุณลองทดลองใหม่สิคะเปิดไฟเลี้ยวแต่ไม่ต้องกระแทะเขานะค่อยๆขับระยะไปเรื่อยๆเขาจะแตะเขาจะมีความรู้สึกตัวน่าสงสารก็ได้คุณเข้าทันทีเลยนภัสใช้วิธีนี้ตลอดแล้วไม่เคยมีปัญหาบนท้องถนนเรื่องนี้นะคะคุณโลก
โอเคหลังจากนี้ไปผมจะทำในลักษณะเปิดไฟแล้วค่อยๆเข้าถ้าอีกคนข้างหลังมันไม่ให้เข้านะเดี๋ยวจะเปิดประตูลงไปชี้หน้ากลางถนนเลยแล้วหลังจากนั้น
แทนก็ได้
หลังจากนั้นเคนโดก็จะโดนรถเหยียบกลางถนนเลย
อันนี้เรื่องจริงนะคุณเคนโดค่ะลองสังเกตดูเพราะว่าคือโดยนิสัยของคนไทยอ่ะเราไม่อยากให้ใครทำแบบนั้นเราจี๊ดใช่ไหมคะเราไม่ทำกับคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่ทำกับเรา
<laughs> ฮะ ฮะ ครับ
แล้วไม่เคยมีปัญหาบนท้องถนนแล้วเรียนด้วยว่าเป็นคนที่ขับรถเร็วและเป็นคนที่ทำเวลาด้วยแล้วก็
ฮะ
แต่ทุกใครก็แล้วแต่ที่ใช้บริการหรือว่ามีโอกาสได้นั่งรถนะคะที่ทุกคนยกนิ้วให้
คุณณภัทรเปิดเผยตัวเองได้ไหมฮะ
สูงมากค่ะ
ว่าคุณณภัทรทำอาชีพอะไรเพราะตอนนี้คุณณภัทรดังมากแล้วในเมาส์เกินร้อยทุกคนถามหาหมดเลยว่าใหญ่คนนี้เป็นใครและทำอะไร
ตอนนี้ต้องทราบนะคะปล่อยให้เป็นโลกส่วนตัวของเราค่ะเอาเป็นว่าเราไปยึดที่ ดีของกันและกันนะคะ
คุณณภัทรจะหาว่าผมสอใส่เกือกเหรอฮะ
ความรู้ทัศนคติชีวิตกันได้ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆหมุนเธอลงไปนะครับเธอเริ่มของขึ้นแล้ว <laughs> เธอเริ่มไม่ไหวนะฮะเอามาต่อครับกับเรื่องของการสังหารกันนะฮะ สำหรับ คุณชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยนี่นะฮะพรรคชาติไทยพัฒนาบิดาของนายฟารุตนี่นะฮะ ในขณะเกิดเหตุกำลังไปรับญาติที่ร้านแมคโดนัลด์โดยไม่เคยขับรถสวนรถใครมาก่อนและหลังจากเปลี่ยนรถแล้วตนเองขับรถอีกคันนำหน้ารถของบุตรชายและใช้ความเร็วมากจึงเป็นห่วงและวนรถกลับไปดูซึ่งตอนที่ขับรถกลับสวนไปคนร้ายก็ยิงใส่ผมอีกทั้งที่นายชาดายังระบุว่าหากคนร้ายเป็นนักเลงท้องถิ่นก็เป็นเรื่องดีเพราะจะได้จับกุมได้ง่ายพร้อมยืนยันว่าส่วนตัวไม่ได้มีการตอบโต้ แต่ในรถของบุตรชายมีการยิงตอบโต้สำหรับการให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่นั้นนะฮะนายชาดาเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ติดต่อมาแต่ปมสังหารครั้งนี้เชื่อว่าเป็นได้ทุกกรณีแต่ส่วนตัวเห็นว่าถ้าจะเป็นความขัดแย้งก็คงเป็นเรื่องของการเมืองแต่ไม่ทราบว่าปมสังหารจะลงน้ำหนักที่ฝั่งใดเพราะคู่แข่งการเมืองในพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเพื่อนฝูงกันนั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดของกรณีนี้นั่นเองฮะอีกเรื่องหนึ่งครับพระพยอมกับพระไพศาลติงบทความของทางด้านธรรมกายอวดอ้างผิดธรรมวินัยนั่นเองนะฮะอันนี้ผมจะอ่านเป็นกลางๆแล้วก็ไม่มีการใส่สีใดๆทั้งนั้นเพราะเรื่องนี้นี่นะฮะ เราไม่สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้เรื่องของความเชื่อเรื่องศาสนาเนี่ยฮะวิจารณ์ไม่ได้เลยเพราะว่าหนึ่งถ้าวิจารณ์ปุ๊บเนี่ยคนที่ชอบสนับสนุนแต่คนไม่ชอบเนี่ยผมจะโดนด่าทันทีแล้วผมก็จะเสียแฟนคลับไปโดยทันทีเลย <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามประเด็นนี้กันครับเพราะว่าเป็นเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ดังพอสมควรนะครับสำหรับบทความธรรมการสตีฟ จ็อบส์ตายแล้วไปไหนเข้าข่ายอวดอ้างผิดพระธรรมวินัยเหตุไม่ใช่แนวทางวิปัสสนาไม่มีใครรองรับได้และหากรู้จริงควรนำไปใช้ประโยชน์ช่วยทหารในพื้นที่ภาคใต้ก็จากกรณีที่เว็บไซต์ของวัดธรรมกายนะ www.dmc.tv ได้เผยแพร่บทความเรื่องสตีฟ จ็อบส์ตายแล้วไปไหนตอนหนึ่งนี่นะฮะที่ระบุว่าสตีฟ จ็อบส์ไปเกิดเป็นภูมิเทวาสายวิทยาธรกึ่งยักษ์ผ่านทางสื่อออนไลน์จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวอย่างกว้างขวางช่วงหน้าเราจะมาฟังบทให้สัมภาษณ์ของพระพยอมกัลยาโนด้วยกันนะครับว่าท่านคิดเรื่องนี้อย่างไรแล้วคุณผู้ฟังคิดอย่างไรผมไม่วิจารณ์แต่คนฟังวิจารณ์ได้เพราะว่าพวกคุณก็โดนด่าได้อะ พวกคุณสมควรโดนด่าแต่ผมจะไม่เอาตัวเข้าไปแลกกับอะไรแบบนี้โดยเด็ดขาด <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เมาเกินร้อยที่ FM 97 Quality News Station เมาทุกข่าว เล่าทุกเรื่อง เปิดประเด็นร้อน